I'm just a little bit caught in
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ Socialcam ทุกคนนะคะ วันนี้แต่งตัวเข้ามาเป็นชุดนักเรียนมาเลยจริงๆ หน้าตาก็ไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่นะ อายุอานามก็แบบไม่ค่อยจะแบบเข้ากับชุดนักเรียนที่จะแต่งนะประมาณหนึ่งว่าเหมือนประมาณตอนนี้ดิฉันอายุประมาณ สิบเจ็ด สิบแปดแหมเอาชุดนักเรียนมปลายมาแต่ง ไม่ใช่ ตอนนี้อายุปาเข้าไป ยี่สิบห้า แล้วนะคะ เป็นจเพศพอดีเลย ก็จะเข้า ยี่สิบหก นั่นแหละ เออ แต่วันนี้ที่เข้ามาตรงนี้นะคะ ก็จะมา อัปเดตเกี่ยวกับเอ่อเอาอย่างนี้ เป็นชื่อ clip สวยใสวัยนักเรียนละกัน มีน้องๆหลายคนขอเข้ามาบอกว่าพี่พลอยขาหนูอยากให้พี่พลอยเนี่ยมาสอนจังเลยว่าเวลาไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย ไปแบบไหนให้ดูแบบให้ดูดีให้ดูสวยให้ดูแบบเออดูดูไม่แบบไม่ดูป่วยอ่ะไม่ดูโทรมไม่ดูศพนะคะ ก็วันนี้ก็เลยอ่ะแอปเลยค่ะใส่ชุดนักเรียนมปลายนี่แหละเข้ามาเลยนะเออนะคะ มีหลายคนอาจจะอยากรู้ว่าพลอยจบมาจากโรงเรียนอะไร โรงเรียนคณะราษฎรบำรุงปทุมธานีนะคะ เรียนอยู่ที่นี่ก็เรียนตั้งแต่มต้นยันมปลายเลยนะอืมจบมาจากที่นี่นะคะ ก็โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็ถือโอกาสแต่งตัวมาให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาแต่งปาเข้าไปนาทีกว่าแล้วพูดมากทีเดียว อ่ะวันนี้นะคะพลอยก็ เลือกใช้เป็นของบีซูนะ เป็นเนื้อสีขาวแบบนี้นะคะ ทาให้ทั่วทั้งหน้าเลย แต่ต้องบอกเลยว่าก่อนที่ พลอยจะมาทาตัวนี้พลอยได้ทาครีมบำรุงซุปตาก่อนแล้ว แล้วก็ทาครีมกันแดด Lovely Girl นะคะ ตามมา ต่อมาก็เป็นทาตัวนี้นะคะ ทาทั่วทั้งหน้านะ ที่เลือกใช้ของบีซูบีซูตัวนี้นะ เพราะว่ามันเป็นเนื้อสีขาว ซึ่งเวลาเราแต่งไปโรงเรียนมันก็จะไม่ผิดกฎระเบียบไงใช่ไหมไม่ใช่ไม่ต้องกดพอด ไม่ผิดกฎระเบียบต่อเนื่องไปแล้วก่อนนะคะ อืม ถ้าทางจริงๆก็ให้มันแบบเบาๆมือกว่านี้หน่อยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวหน้าเกิดริ้วรอยแย่ก่อนวัยอันควร ปากทาไปด้วย เดี๋ยวค่อยเอาแบบลิปมันกบนะคะ อืม มันจะดูใส จากนั้นให้น้องๆทุกคนเนี่ย เลือกใช้ตัว blush on เนื้อครีมอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องมี shimmer เอาสีชมพูอ่อนๆ ตบบริเวณ แก้มนะคะ ทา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  ให้ดูมีเลือดฝาดอมชมพู ถ้าเราแบบฟาดแบบ blush on เนื้อ glitter มี shimmer อะไรอย่างนี้อาจารย์จับได้แน่ โดนเรียกเข้าห้องผู้ เอ่อ โดนเรียกเข้าห้องปกครองนะคะ เหมือนพี่สมัยเรียนตอนมปลายก็เป็นได้ ทั้งกระโปรงต้องโดนใส่ผ้าถุงเดินเรียนนะคะ ที่โรงเรียนแล้วก็ ถุงเท้าคือผิดระเบียบมันก็ไม่ดีไงพอโตขึ้นมาเราก็จะรู้ได้ว่ามันเป็นยังไงนึกย้อนกลับไปมันก็ไม่ควร นี่อันนี้ก็จะดูเหมือนผิวแบบสุขภาพดีจ้า นะคะจริงๆก็ไม่ใช่หรอกหน้าตาก็แบบธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยแหละไม่ได้ว่าผิวหู ชมพูเลือดฝาดอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราแบบก็ ทำกันได้ ทนดูหน่อยนะเพราะว่าหน้าตาพี่ก็ยี่สิบห้าแล้ว <laughs> อย่าแบบ ว่ากันล่ะต่อไปแป้งที่เลือกใช้ของบีซูบีซูเหมือนกันเหมือนเดิมเพราะว่าเราจะต้องใช้อะไรที่แบบว่าอาจารย์ไม่รู้ไงอาจารย์จับไม่ได้ถ้าอาจารย์จับได้ก็คือแบบอย่างที่บอกเดี๋ยวโดนเรียกพบผู้ปกครองนะคะแบบ แต่งหน้ามาเรียนอะไรเงี้ยอ่ะใช้เป็นตลับอย่างนี้นะคะกับแปรงสาเหตุที่เลือกใช้แปรงนี่ก็เพราะว่าต้องการความ บางเบาสุดๆใสสุดๆทาไปเลยจ้ะหมุนไปเลยเนาะ เอาให้บางๆ แต่ระวังเป็นคราบนิดนึงนะคะ โอเคเรียบร้อยจากนั้นนะคะคิ้วมันก็จะเป็นคราบแป้งใช่ปะให้เราใช้เนี่ยแปรงอย่างเงี้ยปัดปัดปัดแต่งขนคิ้วเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะได้ดูแบบเหมือนคิ้วคมแล้วก็ไม่ได้ไม่ต้องเขียนด้วย นะให้ เส้นขนคิ้วเนี่ยเรียง แนะนำว่าขนตาใช้มัสคาร่าแบบที่เป็นแบบเนื้อใสอะปัดแต่ณเวลานี้คือไม่มีเพราะปกติพี่แต่งเต็มตลอดพี่ไม่ค่อยได้แต่งดูใสๆถ้าไม่แต่งก็คือไม่แต่งเลยก็จะใช้ไอ้ตัวมัสคาร่าที่ใกล้หมดเนี่ยแหละที่มันไม่ค่อยติดแล้วอะมาปัด ไม่ใช่ปัดจิ้มตาตัวเองอีกอะ ลูกกระตาแหกอีกทีนี้ หน่วยขำก็อยู่ข้างๆถือกล้องให้นะคะ ทำไมต้องทำตาน่ากลัวด้วยเนี่ย โอเคปัดให้เรียบร้อยถ้าเป็นเนื้อใสๆมันก็จะดูธรรมชาติไงคะอันนี้ เก็บรายละเอียดนิดนึง ให้มันไม่ค่อยมัน เรียบร้อยจากนั้นทาลิปมันนะคะลิปมันนี่พี่พลอยใช้เป็นตัวนี้นะคะน้องๆทุกคน เหมือนว่าประมาณว่าตอนนี้เรียนอยู่ม หก พรุ่งนี้ที่จะไปเรียนแล้ว ทาเลยหอมด้วยนะเป็นแบบกลิ่นผลไม้จากนั้น นี่เลยจ้ะของ Chanel นะเป็นจริงๆไม่ต้องใช้ของ Chanel ก็ได้แต่พี่รัดไปงั้นแหละใช้ของ Chanel ไงเออก็เนี่ยใช้ของอะไรก็ได้ที่มันเป็นลิปแบบลิปพิงเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูอะไรอย่างงี้ก็ได้เบาๆพอนะอย่าอย่าแรงเกิน เนี่ยให้มันดูเหมือนปากอมชมพูสุขภาพดีแค่นี้พอจากนั้นอืมหน้าตาเราเริ่มเป๊ะแล้วใช่ไหมเรียบร้อยแล้วชงชุดชุดนะคะเวลาไปเรียนขอบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมแต่งนี่อุ๊ยจะถลกกระโปรงให้ดูซะงั้น แต่งนี่แบบต้องต้องดึงตึงกระโปรงนี่แบบไม่ได้เลยต้องเหนือเข่าแต่ว่านะที่นี้นะน้องๆทุกคนอย่าผิดระเบียบเลยอืมเชื่อพี่เหอะมันไม่ได้เป็นผลดีอะไรกับตัวเราเองเลยก็อาจจะมีบ้างออกนอกรั้วโรงเรียนก็อาจจะมีเล็กน้อยอะไรอย่างนี้นะคะต่อไปมัดผมตอนนี้พี่วาหยุด ก็รวบผมนะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนพี่ก็คงจะรวบแบบปล่อยปล่อยกระแดะนะที่โรงเรียนจะเรียกว่าปล่อยกระแดะก็คือปล่อยแบบปล่อยด้านข้างเออแบบ ให้มันดูกระแดะกระแดะแบบคือด้วยความแรดอะนะคือตอนนั้นก็ขี้เหร่ด้วยแหละเองจะแรดอีกไม่รู้ว่าทำไปได้ไง คือเป็นคนอย่างเงี้ยเออนิสัยอย่างงี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไงไม่ว่าจะหน้าตาขี้เหร่หรือหน้าตาสวยก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไร อ่าเรียบร้อย พี่พลอยขอใช้สเปรย์นิดนึงนะเพราะผมพี่แบบเนื่องจากแบบ พี่ไม่ได้อยู่ในวัยเรียนแล้วไงพี่ก็ อันนี้ใช่ปะล่ะ ผมมีแบบทั้งแบบเส้นเล็กเส้นน้อยสลงสไลด์ทั้งหัวกระบาลนั่นแหละค่ะ มันก็เออมันจะได้เรียบเรียบดูเรียบร้อยนะคะ เราก็สวยแบบเรียบร้อยได้ไงไม่จำเป็นต้องแบบเออบอกแล้วว่าวันนี้สวยใสสไตล์นักเรียนนักเรียนจะต้องเรียบร้อยแล้วก็ สุดท้ายผูกโบนะคะ โรงเรียนพี่โรงเรียนคณะราษฎรนะ จะต้องผูกโบสีน้ำเงิน นี่ เราจบจากที่ไหนเราต้องไม่ลืมนะคะ โรงเรียนคือเป็น ทำให้เรามีที่เรียนมีที่รู้มีที่เรียนรู้นะคะได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะเราต้องไม่ลืมนึกถึงโรงเรียนของเรา นี่ค่ะก็ เรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่าโบจะชี้นะคะยังไม่ได้จัดโอเคไม่ได้มัดนานลืมเรียบร้อยนะคะสำหรับลุควันนี้นะคะก็จบสิ้นกันสักทีนะคะสำหรับลุควันนี้แต่งตัวใสๆสไตล์นักเรียนไปโรงเรียนแค่นี้เราก็ดูดีได้ในแบบนักเรียนในเหมาะกับวัยอันควรของเรานะคะไม่ต้องดูโตเกินไม่ต้องดูแก่เกินวัยนะคะก็แต่งอย่างที่พลอยสอนได้เลยเทคนิคนี้ก็นำไปใช้กันได้นะคะไม่ห่วงห้ามแล้วก็บอกนิดนึงว่าการที่เอ่อเราอยู่วัยอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราเป็นนักเรียนก็ทำตัวให้ถูกระเบียบอย่าออกนอกกฎ ที่โรงเรียนตั้งไว้มากก็เอาให้พอดีพอดีถามว่าถ้าเราไม่ได้อยู่ในโรงเรียนแล้วเราโตขึ้นมาแล้วเราจะเป็นยังไงเป็นอิสระได้แต่ถ้าตอนนี้เรายังอยู่ในวัยเรียนแล้วก็ควรทำตามที่ อ่าคุณครูเขาบอกอะไรไว้ให้ดีๆนะคะเออแล้วก็ อีกนิดนึงในเรื่องของผิวหน้า นักเรียนอย่างเราเนี่ยวัยอย่างเราเราเนี่ยอายุเนี่ยตั้งแต่มต้นมปลายเนี่ยจะต้องเป็นอะไรที่แบบว่าผิวใสอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแบบคือเราจะมาแต่งอะไรเยอะไม่ได้ลงรองพื้นอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นจะต้องรักษาผิวหน้าให้ดีเราลงนิดเดียวมันจะเป๊ะแล้วแค่นั้นพอนะคะวันนี้ก็ บ๊ายบายละกันแล้วก็สวัสดีค่ะชอบไลค์ใช่แชร์กันไปเยอะๆนะคะ